อืมแล้ววันนี้มาจนได้ อืม สวัสดีครับคุณครับพี่ครับนะครับ วิดีโอนี้อาจจะเอ่อวิดีโอนี้ว่าจะส่วนตัวส่วนตัวสำหรับผมนะครับ แต่ผมอยากอัดเก็บไว้นะผมอยากอัดเก็บไว้นะพอดีว่า เดี๋ยวผมเสียงเสียงดังจัง เกม Final Fantasy Record Keeper นะครับ เป็นในเกมรวมแยกแฟนตาซีที่ได้ดีที่สุดเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะ สำหรับสาวแฟนตาซีที่แบบชอบความคลาสสิกแล้วก็แบบชอบเห็นตัวละครคลาสสิกของเรา ของเรามารวมแยกกันเงี้ยครับ ตอนนี้ข่าวร้ายจริงครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ global นะคือตอนนี้ เขาได้ ประกาศปิดเซิร์ฟเวอร์ไปเรียบร้อยครับ ภายในเดือนกันยาที่จะถึงนี้นะ คือช่วงวันที่ยี่สิบเก้ากันยาครับ คือหรือคือสิ้นเดือนกันยาแหละสิ้นเดือนกันยาเซิร์ฟเวอร์เขาจะปิดนะฮะ ว่าแบบ วันนี้ถึงจนได้เนอะ มันคือความเจ็บปวดของเกมออนไลน์ฮะก็คือเกมออฟไลน์อ่ะเรายัง เล่นจบแล้วยังเอาเปิดเล่นใหม่ได้ไงแต่เกมออนไลน์ครับ มันปิดแล้ว มันก็จะ ลาไปเลยครับไม่รู้จะกลับมาเปิดเมื่อไหร่เปล่า หรือว่ามันจะกลับมาไหมหรือว่ามันจะ หายไปตลอดกาลอันนี้อันนี้คือความเจ็บปวดของเกมออนไลน์ จากประสบการณ์ผมเลยนะนี่คือความเจ็บปวดเกมออนไลน์ที่ เอ่อมันถ้าผมพูดถึงเกม เอส ดี จี โอ ฮะ เอส ดี จี โอ เป็นหนึ่งในเกมที่ผมแบบ โอ้แบบ ก็รักอะแต่ตอนนี้ก็เป็นฮะเดี๋ยวรู้ดีว่าตอนนี้มันก็ปิดไปนานแล้วครับแต่ ในเซิร์ฟเถื่อนอยู่ครับตอนนี้ไม่มีเซิร์ฟเถื่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็นะ เออผมหาแล้วพยายามแล้วไม่ได้ นี่ใช่กันครับกับ Record Keeper แบบในสุดมันก็ประกาศจนได้นะผมว่า เออ ผมเลยอยากจะขอ อัดเก็บไว้นะครับผมก็อัดเก็บไว้เป็นความทรงจำสำหรับผมนะ แล้วก็สำหรับแฟนๆแฟนซีทุกคนนะครับใครที่รักเกมนี้ ผมเชื่อว่า Final Fantasy Record Keeper คงเป็นในเกมที่แฟนๆแฟนซีเนี่ยได้แตะกันบ้างครับผมเชื่อเลยว่าต้องได้แตะสัมผัสกับมันบ้างนะครับ อาจจะเล่นกันยาวแบบผมแบบเล่นเล่นจนแบบยันจนถึงวินาทีนี้ครับหรือมันก็อาจจะเลิกไปก่อนอย่างเงี้ยผมว่าไม่ได้เข้าช่วงหลังๆไปผมก็ไม่ค่อยเล่นบ่อยอะไรนะ แต่พอจู่ๆมันประกาศอย่างนี้ก็เศร้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้และเพื่อไม่ให้เกิดกรณีเดียวกับตอนของกระดัม เอ่อ เอ ดี จี โอ ฮะคือมีหลายเกมเลยที่ผมพอกลับมารู้สึกเสียดายที่ตอนนั้นตัวเอง ไม่ยอมอัดเก็บไว้นะฮะตอนนี้ผมเลยแบบมา ผมขออัดไว้หน่อยฮะขออัดเก็บไว้หน่อย ความทรงจำของผมนะ โอเคทีนี้ส่วนปาร์ตี้ผมจะใช้ อืมผมจะขอเน้นตัวข้อผมชอบๆนั้นนะครับ โอเคนะ ก็คือเนี่ยนะครับ waifu ของผมนะทีน่า อ่าเด็กเส้นผมครับวีวี อืมใครต่อดีเนาะอ่าฮอร์โมนผมชอบเอส ท่านใครโอเคใครอยู่นี่แล้วแล้วก็อีกคนหนึ่งใครดีนะ อืมใคร บอกลาด้วยใครดี เอาเป็น ผมไม่มีตัว carry เลยฮะ เอาวานแล้วกัน เออเอาท่านใครเอาวานแล้วกันโอเค โอเค มา ครับสุดท้ายกันนะ ก็ทีนี้ผมพูดค่าคือมันคือระบบแบบเกม อาร์ พี จี ทั่วไปครับเกม อาร์ พี จี ทำแบบคือ แบบออนไลน์ครับก็คือตั้งใส่อาวุธรอบด้านนี้เป็นอาวุธฮะ ตรงตรงด้านสามช่องเป็นอาวุธ เกราะแล้วก็เครื่องประดับครับด้านขวาจะเป็น skill นะซึ่งใส่แค่สองสอง skill นะแบบโอ้โห น้อยจังเลย ability ใส่น้อยมากฮะต้องในเกมปิดไว้นะแล้วก็จะเป็น ability ตัวละครนะครับผมตั้งค่าแล้วผมแก้อะไรแล้ว นะของร้านฮะ แล้วก็ summon นะครับสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะผมขอ summon ผมชอบแล้วกันนะอย่าง ตัวอะไรดีเอ่ย อ่ะมิซาก็เนี่ยแหละโอเคผมตั้งค่า skill ตัวละครหนึ่งฮะ เดี๋ยวทีที่หน้าผมใช้มิกดาไปแล้วพีวีเอาเทมาไป S S หมดแล้วฮะเอาเฟรมไปแล้วกัน ก็ S summon ได้โอเค จริงๆผมอยากใช้โอดินนะเป็นตัวผมชอบที่สุดในบรรดา summon Final Fantasy นะครับแต่ ไม่เป็นไร วาน ที่ผมว่า ก็ข้างใครนะครับโอเค โอเคฮะ คือตอนนี้เขามีอีเวนต์ Summer Sun นะฮะคืออีเวนต์ฤดูร้อนนะครับก็เป็นอีเวนต์ปิดท้ายเขานะเดี๋ยวเราจะเล่นอีเวนต์กันนะครับ เนี่ย โอ้ต้องบอกลาก็เศร้าอ่ะ รู้นะอีเวนต์จะมีทั้งแบบอีเวนต์แจกอะไรเงี้ยนะฮะทีนี้ วีดีโอนี้ว่าอาจจะสั้นนะเพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่ได้เล่นทุกอย่างอย่างนี้นะจะเล่นดูคร่าวๆนะผมดูว่ามันเปิดอะไรมาเอ่ย โหลดนานอีก โอเคเดี๋ยวเข้าเลยนะ โอเคเป็น อันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์แบบอ่าเป็น dungeon ชั้นบอสครับคือเห็นไหม ความยากสามสิบสองสี่สิบสี่สามครับมันจะไปเรื่อยนะโอ้ต้องเล่นไปเรื่อยฮะเดี๋ยววันนี้เราชั้นกันนะ โอ้เพลงมันเศร้าจังเลยอะ ที่ผมปิด auto นะครับเพื่อจะเล่นให้ดูเป็นไงบ้างนะ โอเค เอ้า อ๋อผมเปิดกระชาไปครับก่อน เดี๋ยวผมไปเปิดกระชาสู้ผมไป เคลียร์ของคุณนะ ทีนี้มาดูกันนะฮะ ทีนี้ก็อันนี้เหมือนระบบเพื่อนช่วยนะฮะ แต่อันนี้จะเป็นของอีเวนต์นะครับ เขาบังคับมาต้องใช้ของตัวของอีเวนต์ช่วยนะครับ เป็นเพื่อนช่วยนะ นี่ก็ผมจะเอาอันนี้ครับ มันคือ limit break ครับ เป็น ใช้ความเพื่อนช่วยใช้ limit break ได้ฮะ เอาเบรกตัวเพื่อน เพื่อนของ friend เราที่เรา add friend เข้าไปครับ เป็น follow ช่วยกันใช้ไม่ตายได้นะ โอเค เริ่มเลยนะ มา หน่อย ดอกใส่หน้าเลย โอเค <laughs> คือคือตัวความผมแบบสามดาวได้เห็นนะฮะตัวความนี่คือผมสำหรับอื้อแล้วได้เอเบรตี้ ได้ limit break ได้ทั้งตายได้ skill ครบคือพร้อมพร้อมท้าชนแทบทุกอย่างเลยทุกอย่างเลยนะจะเป็นที่เป็นด่านพอ พอระดับสูงเนี่ยระดับสามร้อยอาบะนั้นแต่ว่าตัวผมยังไปไม่ถึงไง ว่าเสียดายจังเราจะ ไม่ทำไปถึงเลย อืม ก็โอเคฮะ แต่ มันง่ายๆอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปเล่นอันที่ยากๆให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวผมเคลียร์อันนี้เสร็จแล้วผมไปเคลียร์อันยากๆให้ดูสักอันหนึ่งครับ นี่แหละกรีนดากอนจากภาคสามสไปซ์ผมจำสไปซ์ได้สไปซ์ภาคสามมาเนี่ย <laughs> เนี่ยเนี่ยผมชอบคือเนี่ยบางอันนะจากจากตอนแรกเราจะเห็นสไปซ์เป็นแบบยุค แฟมิคอมใช่ไหมพอมาเนี้ยเขาจะเปลี่ยนสไปซ์ให้ดูเป็นยุคซุปเปอร์ครับคือคือตัวตัวสไปซ์เนี่ยจะอิงจากซุปเปอร์นะฮะ เออนะอย่างอย่างอย่างของวีวีฮะเอสวนี่ครับอย่างของนักใครร่างที่เป็นโฮลี่ดากอนนี่ฮะ ก็จะ เป็น แบบโซบิทฮะคือยุคซุปเปอร์แฟมิคอมนะ โอเค ป่ะ ผมมาเลิกที่จะใช้อันนี้ฮะ มันเป็นเรื่องคือเพิ่ม defense นะแต่ดูจากสภาพของบอลแล้วผมไม่ต้องใช้แล้ว ผม ulti ได้เลย เอ๊ะ เออใช่ใช่ใช่ภาคสาม เดี๋ยวดูจะใช้ลิมเบตมันจะ ตายก่อนไหมตายก่อนไหม ใช่ใช่เลยโอ้โห intro คือ intro ยังกลับไปหาฟังจากรายการภาคเก่าหรือ YouTube ได้ไง แต่เกมมันมันไม่ได้ฮะ มันไม่ได้จริงอ่ะ เลยขอ ขอจริง โอ้ อือฮึ อ่าฮะ ได้ว่าบาฮามุดมันคือบาฮามุดย้อมไหมอะจำได้เออผมจำได้ ใช่ป่ะมันคือบาฮามุดอะครับมันคือบาฮามุดตอน ภาคสามนี่มัน dungeon ภาคสามหรือเนี่ย หรือเดี๋ยวผมเชื่อก่อนนะถ้าใช่แล้วก็ คือครับพอเราไปเปลี่ยนตัวละครนะถ้าตัวละครไหนอยู่ในเนื้อเรื่องครับมันจะมีแสงวิ่งวิ่งนะ โอเคไม่มีเลยแต่ว่ามันเป็นของอีเวนต์นะครับไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะ ถ้าเป็นตัวละครเนื้อเรื่องสู้ในอีเวนต์ตัวเองครับมันจะได้โบนัสเพิ่มขึ้นนะครับ พูดตอน มาลุยเดี๋ยวผมจะลอง กด Limit Break ให้ดูสักทีหนึ่งกันนะฮะตอนใช้นะ เดี๋ยวผมแค่ตีปกติก่อนนะ โอเค เอ้าไม่ใช่แฮะ อ่าผมดูจาก อันนี้ เราดูลางลางดีนะ วานฮะ อ้าวไม่ใช่เอ้า อ่าท่านใครก็ได้ขอสักคนหนึ่ง บัฟอีกแล้ว <laughs> รีเบรกบัฟนะโอเคนี่เดี๋ยวโอเคผมได้แล้วรีเบรกของวีวีนะครับ อ๋อรีเบรกนี่น่า โอเค นี่โอ้โห โอเค โอเคผมต้องลุยจริงละ โอเคลุย ไปสู้สู้เริ่มโหดละผมต้องลุยจริงจังแล้วโอเคเรียบร้อย อืม มันคือบาฮามุต <laughs> มันคือบาฮามุต อืม ปกติผมจะเปิด auto ไว้นะเวลาเล่นผมจะเปิด auto ไว้นะครับ เออ เรื่องหกแปดละ คือผมไม่หวั่นเท่าไหร่เพราะตัวข้าผมได้ทะลุไปแล้วไง ไฟเงี้ย นี่จะเป็น dungeon โซนของภาคสามนะครับ โอ้ ตัวนี้อ๋อนี่มันตัวนี้ที่ผมบอกว่ามันอยู่ในดันสุดท้ายนะดันสุดท้ายนะ สามารถเลย ถ้าเราปั้นมาดีแล้วครับเราแค่กดข้ามไม่ตายใส่ก็ชนะได้ฮะถ้ากดดีใช้ได้แหละ โอเคโอ้ร้อนโอ้เนี่ยขนาดตัว summon ก็ยังแปลเป็นโคปิดนะฮะอย่าง ซีโร่บาฮุงเออใช่กิก้าบาฮุงกิก็เหมือนกันฮะ โอเค เออชิลดากอน อ่าเจ้าสามีเจ้าปัญหานี่ พอไปไปสอบเสียงสีเอเลก็สวยขึ้นเยอะนะฮะ ทีนี้ผมต้องบัฟก่อนละ เหตุผลที่ผมเลือก นะ โอเคเดี๋ยวนี้ผมต้องบัฟก่อนสู้แล้ว โอเค นี่ปกติเนี่ยผมจะ buff ก่อนลุยนะ เพื่อเอาให้แน่นอนครับว่าตี ตีมันไม่ตายแล้วโดนสวนแล้วเราจะรอดนะครับ ก็เป็น เอาทีนี้เอาเลย อ้าวแล้วอ๋อนี่นี่นี่เป็นของวีวีนี่ผมชอบมากเลยอะ Element Ball เป็นบอลไฟไฟฟ้าน้ำแข็งนะครับป๊อปปุ้ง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 ป๊อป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 อือหือ เฮ้ยอย่างนั้นผมยังแกะเห็นท่านี้ครั้งหนึ่งก็ยังดี แต่ถ้าผมชอบมากเลยอ่ะ ต้องจากลากันแล้ว โอเค โอเค ทีนี้ผมก็จะเคลียร์โซนแรกไปได้เรียบร้อยนะครับ คือ speed หนึ่ง one this all ฮะ first second third ครับ เดี๋ยวผม โอเค จริงวันนี้ผมจะจะประมาณนี้นะครับจะประมาณนี้ก่อนนะ ไม่อาจจะมีต่อครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยพอจะปิดเซิร์ฟเวอร์ก็ช่วงกันยานะครับผมอาจจะหาเวลามาอัดกี้ครับ ให้ดูกันนะ คือผมจะไล่ให้ครบ ก่อนที่เกมมันจะปิดนะครับ เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวผมไปเล่นอันยากๆให้ดูสักอันหนึ่งกันนะ ผมหาดูก่อนนะ โอเค นี่เนี่ยจะอยู่ สองร้อยแปดสิบ โอเค อันนี้คือเรียกว่าหมดยากสัญญาครับ ต้องวางแผนดีๆก่อนลุยเลยนะงั้นโอเค แพ้ไฟฟ้าเหรอดีเลย เดี๋ยวนี้ผมใช้ทีมที่ผม มักใช้ลุยดันเจ้กันครับ ก็คือเดี๋ยวนะ ทีมมันแพ้ไฟฟ้า เพราะฉะนั้น ผมจะใช้ Lightning ด้วยกันโปรตีโปรตีนะครับโปรตี โปรตีเดี๋ยวผมดูทีมหลักผมก่อนนะ ผมจะ หาเวลาเล่นดูครับทีมหลัก คืออย่างนี้ ทีมหลักผมเป็น อ่าแล้วก็เป็นเดี๋ยวนะทีมหลักผม แล้วก็อ้าวอยู่ไหนเอ่ย อ่านี่แล้วก็อีกคนนึง ผมก็ผมเป็นนักเวทแล้วก็ แล้วก็ตรงนี้ผมก็จะสลับครับพอดีผมใช้สคอร์ว่า Lightning นะฮะ แต่รอบนี้ผมอยากใช้สคอร์มากกว่าผม ผมขอสคอร์แล้วกันนะแล้วก็ Lightning นะฮะ เพราะว่าในบรรดาพระเอก Final Fantasy ครับผมชอบสคอร์ที่สุด <laughs> ไม่ถึงตัวตัวเพลงนะ ผมชอบสคอร์สุดเลยนะเพลงของซีผมชอบสคอร์สุดฮะถ้าเอกถ้านางเอกก็ต้องน้องทีน่าผมชอบสุดเลย แต่ถ้าตัวละครชายผมชอบจริงคือวี โอเคเดี๋ยวอะไรนี่ผมใส่ท่าอะไรดี อืมตัวมันใช้ไฟฟ้าไหมผม เอาเบเล็กดีกว่า อย่างน้อยผมมีพวกผมไปด้วยละสครอนะฮะตัวนี้ โอเค support ไอ้นี่ support นะฮะ โอเคคือปกติผมอย่างนี้ ตัวผมจะเป็นเหมือน sup tank ฮะคือจะมี skill คอย buff ให้เพื่อนในกลุ่มน้องเอเอลาน่าก็จะเป็น support คอยฟื้นเลือดเติมเลือดให้ฮะ ทีน่าก็เป็นตัว mage คอยสู้ตีไปเรื่อยครับ Lightning Carry นะ support ก็แทง โอเคมา อ่าผม พอไม่มีน้องยังไม่ได้ คือสถิติตรงนี้ครับฮะถ้าสล็อตด้านหลังนะครับจะจะได้เลยจะจะจะติดตั้งได้เลยครับแต่อัน สล็อตสองฟ้าเนี่ยครับคือต้องไป buff ไปหาฝึกกาชาแหละฝึกกาชาอาวุธ คือเกมนี้อย่างนะครับเราไม่ต้องไปกาชาตัวละครนะแต่ว่าต้องไปกาชาอาวุธครับเพื่อให้ตัวละครเราจะทำให้ตายนะ ซึ่งเอ่อโอเคผมคงไม่มีใจนั่นนะครับ เอาตัวอย่างนะครับเห็นไหมฮะ คือตัวนี้ผมสามารถเลือกได้ว่าอันนี้ผมเลือก summon ใช่ไหมว่าจะไปเอาตัวไหนครับหรือผมจะใช้วิธีนี้กดปุ๊บ มันจะเป็นเอา buff แทนได้ครับใส่ buff แทนได้นะ ซึ่งผมชอบนี้มากกว่างั้นผมจะใช้ summon นะฮะเนื้อนะครับผม ทีนี้ไม่เกินนะครับเช่นเดิมนะผมจะเอา buff พวกนี้แทนนะฮะคือเพิ่มไม่แท็กกับเพิ่มไม่จินะครับ คือว่าตัวจะมีตัวผมที่เพิ่ม buff ให้เพื่อนร่วมทีมได้ระดับหนึ่งแล้วก็มี มีน้องนะคอย buff เพิ่มฟื้นเลือดฮะ อ๋อจะไหวนะโอเคลุย ห้าแปด ผมจำได้ตัวห้าแปด ไว้สกัดไปเริ่มทั้งเลย โอเคมาปกติเปิด auto นะผมเปิด auto ให้เพื่อแค่ auto farm นะงั้นเดี๋ยวทีนี้ โอ้โห ถ้าอย่างนี้จริงนี่ผมรู้เลยนะเพราะมัน นี่ผมมีท่าอยู่น้องน้องยังไงฮะท่านี้ดีนะคือมันท่าเพิ่มเลือดฮะแล้วก็จะให้ได้ regen เลือดด้วยนะครับที่ผมจะ buff โอเคไปเลยฟิโรเบรนี่ นี่นี่ นี่ตัวของผมเป็นสาย buff ความโจมตีฮะอ้าวผิดอัน ไปสปอร์ นี่เลย อ่าฮะน่าจะลองเอง เดี๋ยวแล้วผมยังบัฟไม่เสร็จ ผมยังบัฟไม่เสร็จ นี่เคยมียาอันนี้ผมควรเก็บไว้มากกว่านะเพราะว่ามันจะช่วย แล้วผมยังบัฟไม่เสร็จ นี่น้องถ้าน้องสมอนคุณพ่อช่วยตีนะฮะ ผมว่าแล้ว ส่วนไม้ตายฟางสองตัวผมจะเป็นท่าบัฟนะครับ ไปโอฮาไปเลย ไปเอาขึ้น ร้อยไปนะผมก็ไม่กลัวละ นี่นี่ นี่ครับคือเริ่มหมูผมมีอยู่ เอ๊ะตัวอะไรขึ้นครับผม โอเคยังไม่อยู่ ม้วนหนึ่งด้วยอย่าลืมใช้ม้วนหนึ่ง นี่มันค่าบัฟโจมตีครับเพิ่มโจมตี อืมนี่ นี่ไหมครับพอใส่บัฟแล้วมันโอเคเลยอ่ะ นี่เก้าเก้าหัวครับ น้องคอยฟื้นเลยไปน้องคอยฟื้นเลยไป นี่ผมจัดเมกดาวดีกว่าไหมผมจัดเมกดาวใส่ดีกว่านะ อ่าน้องที่ได้ผมได้เบิ้ลแล้ว คือ buff ของน้องเอเลน่าครับจะมีบางอันจะให้ skill ออกเบิ้ลได้นะซึ่งดีเลยมีดีงามเลย อ๋อนี่ถ้า summon ผู้ช่วยตีไม่ยัง โอเค จบแบบนี้ผมก็โอเคนะ จบนี้ผมก็โอเคอยู่เป็นคนปิดฉายเองฮะ เออ อืม โอเค ครับที่ ที่ดูเมื่อกี้ก็คือแบบการเล่นแบบโหมดยากนะครับ คืออันนี้ยังดีครับมันเป็น ให้ใช้ soul break หรือ limit break ได้เต็มที่นะครับ มัน ไม่มีข้อจำกัดเรื่อง limit break ผมเลยสู้ได้สบายหน่อยนะแต่ถ้ามีข้อจำกัด limit break ผมแย่เหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้ครับวิดีโอนี้อาจจะสั้นๆหน่อยนะ เพราะว่าผมอยากอัดเก็บไว้เป็นความทรงจำสำหรับ เกมเกมหนึ่งที่เราอยู่กันมานานนะ ผมอยู่ตอนแรกผมเล่นตั้งแต่สมัยมันเปิดใหม่ๆอ่ะแล้วก็ยังเล่นไปเรื่อยครับมันคือมันคือเกม Final Fantasy ออนไลน์เกมแรกๆผมเล่นอ่ะต้องพูดอย่างนี้เลยอ่ะแล้ว อยู่กับมันกับมันแบบอยู่กับมันตั้งแต่เรียนมหาลัยผมจำได้ว่าตอนนั้นผมเรียนมหาลัยอยู่อ่ะผมเรียนมหาลัยอยู่ แล้วก็ มันเป็นช่วงเปิด global พอดีฮะแล้วอืม พออยู่กับมันตั้งแต่นั้น <laughs> คือดูตั้งแต่มหาลัยแล้วก็ทำงานก็ โอ้โห อยู่กันครบสิบปีอยู่แล้วนะต้องพูดอย่างนี้เลยว่าอยู่กันครบสิบปีแล้วแต่แก่แต่แก่มากแต่ <laughs> นะฮะงานเรียกว่าเลิกลานะสำหรับเกมออนไลน์ก็ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่อนข้างจะส่วนตัวส่วนตัวสำหรับผมนะแต่ ผมอยากเก็บไว้จริงผมอยากเก็บไว้มากครับผมอยากเก็บไว้ดูความทรงจำมันขออภัยด้วยครับ ที่อาจจะไม่ถูกใจหลายคนในวิดีโอนี้เพราะ สองนี้ล้วนๆเลย แต่ผมเคยพูดว่าผมเป็น ผมสารภาพว่าผมเป็นสาวกเกมนี้แล้วก็รัก Final Fantasy มากฮะผมตาม ผมติดตามทุกภาคเลยอ่ะ อย่างที่ผมเลื่อนเลื่อนดูให้ดูตัวละครเรื่อยๆนะ เห็นไหมฮะทั้งวูฟจากภาคเนี้ยวูฟจากภาคเบวิอุสเอ้ยเบวิอัสนะก็มีนะครับ ลูเล็กก็มานะลินเดียเกอร์เบลคือมากันหมดนะมาทุกคนมาหมด แล้วนี่เดี๋ยวผมดูเลยนะ ถ้าผมชอบภาคนี้มากเลยเอาน้องทีน่าก็ได้ มี skin ด้วยนะครับ เกมนี้มี skin ด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะมี skin เดี๋ยวนะ skin อยู่ไหนเลย โอ้ผมก็คิด ต้องไปที่ไหนนะเดี๋ยวผมหา skin ก่อนนะ ไม่ใช่ใช่โอเค ตอนนี้นี่นี่มันมี skin ให้เปลี่ยนด้วยเกมเนี้ย อยู่ไหนว่า นี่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 นะตัวละครบางตัวมี skin ที่เปลี่ยนนะครับ อย่างอย่างของเซซิลนะ เนี่ย นี่คือเซซิลเวอร์ชันคลาสสิกถูกไหมตอนสมัยซูเปอร์ไฟมิคอมพอมาเป็นดิซิเดียนนะครับพอเป็นดิซิเดียนนะเห็นไหม ด้านซ้ายคือตอนเวอร์ชันดิซิเดียนนะครับ ที่ได้ผมดิซิเดียนด้านขวาจะเป็นตอน basic นะฮะตอนของซูเปอร์ไฟมิคอม แบบเจ๋งอะแล้วก็เอามาแปลงเป็น แบบ สิบหก บิตได้สวยงามมากนะฮะผมชอบมากเลย โอ้โห แบบ นะฮะ ถึงเวลาผมต้องบอกลาพวกเขาแล้ว โอเค ก็ปานี้ให้กับ Final Fantasy Record Keeper นะครับ กับวีโอ ระลึกความทรงจำนะฮะ เก็บไว้เป็นความทรงจำเพื่อ เพื่อวันไหนผมอาจจะกลับเปิดดูอย่างเงี้ยให้คิดถึงหน่อยฮะ เพราะว่ามันคือเกม จำจริงฮะ สำหรับตอนนี้ถ้าใครอ่าเผื่อใครสนใจครับถ้าใครสนใจอยากอยากเล่นเนี่ย ยังไม่ถึงขั้นว่าไม่มีโอกาสได้เล่นครับ ความจริงที่จะปิดเนี่ยคือแค่เซิร์ฟ global ครับ แต่เซิร์ฟญี่ปุ่นยังเปิดอยู่นะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจจริงถ้าใครสนใจจริงเนี่ย ผมแนะนำแบบใครที่เพิ่งมาใหม่หรือแบบอยากอยากหาเล่นต่ออย่างเงี้ยครับ แนะนำให้ไปเล่นของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ อันนั้นเขายังเปิดอยู่นะ แต่เซิร์ฟ global คือจะปิดตัวแล้วนะครับ ก็ แสนหนึ่งแต่ก็ <laughs> บอกลากันฮะ เดี๋ยวอาจจะไม่ใช่วีโอเดียวครับ ผม ดูว่าในอนาคตถ้าอาจจะมีทำมาอีกเรื่อยๆ จนกว่าจะปิดเซิร์ฟนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราดูไปนะ ถ้าถ้าเป็นไม่ได้ผมจะทำไปเรื่อยจนกว่าเซิร์ฟจะปิดนะครับ ก็ โอเคครับสำหรับวีโอนี้ครับ ก็ ขอจบวีโอเพียงนี้นะครับสำหรับ Final Fantasy Keeper นะครับ ใครสนใจก็ลองไปหาเซิร์ฟ เดี๋ยวผมเอาที่มันมีเสียงก่อนนะ ก็ประมาณนี้ให้กับวิดีโอของ Final Fantasy Record Keeper นะครับ เป็นวิดีโอที่ผมทำมาเพื่อระลึกความทรงจำล้วนๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก คือทำไว้เก็บไว้ความทรงจำฮะเก็บไว้ความทรงจำฮะเผื่อกลับมาดูก็ให้คิดถึงหน่อยครับกับเกมที่เรารักแล้วอยู่มามานานนี่ก็ดังจังเลย <laughs> ก็ขอจบวิดีโอนี้นะครับแล้วใหม่วันหน้าครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ แล้วสัปดาห์ต่อไปจะเป็นอะไรนั้นเราติดตามกันได้นะครับสัปดาห์นี้ก็ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย